สนับสนุนโดยเลอฟ้าบำรุงสุขภาพเพื่อคุณสุภาพสตรี ศูนย์ แปด ห้า หก สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ส่งฮอดบ้าน
เพีย หน่วยบักใหญ่หนึ่ง
ป๊าดโตคือได้หน่วยใหญ่แท้ เอื้อยก็ได้คือกัน แต่หน่วยน้อยๆหนึ่ง
เจ้าบ่รู้จักหยังซะแล้ว เซียนล่าบักหอยเด้นี่
เอ้ย
อู้ พี่เดพี่เก๋มองบักหอยอยู่
อุ้ยทางผิดก็มีคือกัน โอ้ย เจ็บตาแม่จำปี ทางนี้ก็บักหอยหลายหลาย หันแต่ว่ายังบ่ทันเฒ่าเด้หันแต่ว่าเจ็บตาแล้ว สงสัยมันจะเล่นแต่โทรศัพท์หลายบ่เหรอ
เจ้ารู้สึกว่าแสบตาเคืองตาแม่นบ่
แม่น
ไปซื้อบีไอสตาร์มากินเด้อ นำบุญมาเพิ่นดวงนั่น คันเกิดว่าเจ้าบ่มีเวลาไปก็โทรสั่งเอาก็ได้ ศูนย์ แปด เก้า สี่ สอง สอง สาม สี่ เจ็ด หนึ่ง เขามาส่งฮอดบ้าน
โอ้บีอาสตาบุญมาพันดวงกันติ
จ้า
โอ้เดี๋ยวไอ้จะโทรสั่งมากินดอก โอ้ยเก็บหอยเก็บหอยเก็บหอยบักหอยกันหลายหลายตากระเจ็บอุ้ย
เฮ็ดหยังน้อสองสาวอัน
ขอหอยจ้าพ่อใหญ่บ้าน
ได้หลายวันละบักหอยนั่น เอามาเพื่อหน่อยเด้อ
ได้หลายอยู่เต็มของเลย
มามามา มาเบิ่งเอาอยู่นี่ พอได้อ้อมแรงบ่นี่ พอได้ปั่นกันได้ไหมเว้ย มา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 
ได้หลายอยู่พ่อ พี่ เฮ้ยทางพี่ก็ได้เต็มของ สูงเลยล่ะ
โอ้ยหมื่นตกลงนี่ห่วยบ่แม่นท่าได้นี่
โอ้ คนสมัยใหม่คือสูนี่ ก็ฮู้จักหาอยู่หากินเนาะ
จ้า ยุคนี้นะมันหลังโควิด ก็ต้องฮู้จักทำมาหากินฮู้จักเอาตัวรอดตัวเนาะสิไปพึ่งแต่ตลาดจั่งใดเนี่ยมาคอยหนู
แม่นจ้ะพ่อผู้ใหญ่
เออ แต่ละจำปี
นี่เด้
ป้าดของจำปีไหม โอ้ ปาติโต
หอยใหญ่
มันบ่จำปีโอ้
เออ
คือหมานแท้วะ
จ้า
แต่ละเก๋ของตัว
พี่
โอ้ คือส่งหนักๆแท้วะ แสดงว่ามันสิหมานก็จำปีได้เนาะ
จ้ะหอยมันมักหนูสิละ คนงามหาหอยเก่ง
เยี่ย เฮ้ย ของข่อยก็หน่วยใหญ่เด้อนี่
มาจำปีมามา
อือ
ตัวมา เอาเก๋มาเก๋ มาเที่ยวกันแปดพุ่น เที่ยวร่วมกันแล้ว ปั่นพยาบาลเนาะ
เว้ย ปั่นผู้ใหญ่บ้าน
เออ
เอ้าพ่อ แล้วพ่อมาหยังซะนี่
โอ้ยพอเบิ่งสวนยาง ว่าให้บักบอยมาหยอดน้ำกรด บ่เห็นหน้ามันเลยมื้อนี้ โอ้ย ตั้งแต่เมียมาอยู่นี่ บ่เฮ็ดหยัง จักโศกจักเศร้ามันบ้านะเมียนั่นคิดว่าเมียหลายบักอันนี้มันเป็นบ้าแล้ว บักเน่ามึงเอ้ย
เว้ย
มามามาเทียบกัน อันนี้ของจำปีบ่นี่
แม่นจ้า
ของจำปี โอ้ ปาด หอยจำปี คือหน่วยใหญ่แท้วะ
เว้ย
แต่หอยเก๋เป็นได
เว้
เฮ้
ย
ย หอยขัว
หอยขัว
โอ้ยเก๋ มันแม่นหอยบ่ล่ะเก๋
ก็แม่นตัวจ้านี่ก็มักหอยมักหอยมักหอย
อื้อ
พี่เก๋ เจ้ามั่นใจอยู่บ่ว่าเป็นบักหอยนั่นน่ะ
มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์มีแต่หมักหอย แล้วก็หมักหอย
พี่เก๋ ข่อยสิบอกเจ้าเด้อ เจ้ากลับไปนี่ฟ้าวสั่งบีไอสตาร์มากินเลยเด้อ
แม่น ตัวต้องสั่งมากิน ก่อนมันสิสายเกินไป
จะสั่งอยู่จ้า แต่ตอนนี้แบ่งหมักหอยไปอ่อมแลงก่อน
พี่เก๋ อันนี้น่ะ มันบ่แม่นหมักหอย
หมักหอย
มันบ่แม่นหมักหอย มันก้อนหิน
ว้าย ก้อนหิน
เออ
โอ้ยเอ้ย ฮู้จักซื้อมากินเด้อเบียร์สตาร์น่ะ เอาจะปี
เด้อก่อนหินเจ้า